สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวไม้ Victor Brave Sword หนึ่งหกเก้า นะครับ ก็มันม่วงเนาะผมเรียกว่ามันม่วงนะครับ มันก็คือ เบส สิบสอง ก้านอ่อนนั่นเองนะครับ คือหลายๆอย่างมันจะเหมือน เบส สิบสอง เลย มันจะออกคล้ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะ มันคือมันคือไม้แบบลูกกลางๆ แต่ก่อนผมไม่รู้ว่าเอามาขายมันฮิตหรือเปล่านะ แต่ผมดูสเปคมันมันคือ เบส สิบสอง ก้านอ่อนอะผมก็เลยซื้อมานะครับ ตอนนั้นนะ ซึ่งตอนนั้นนะยังไม่ได้ลองตี เบส สิบสอง เลยนะ <laughs> ก็ซื้อตัวนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าสีมันสวยดีเนาะ แล้วก็มันก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับ น่าจะแถวๆ สองพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดยุคนั้นนะครับ ราคาถูกกว่า เบส สิบสอง ครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นไม้นี้นะครับ แล้วเผื่ออาจจะสนใจนะ มือสองก็อาจจะมีขายนะครับ น่าจะมีคนคนเก็บบ้างแหละ หรือไม่ก็น่าจะมีเหลือค้างสต็อกร้านเก่าๆบ้างนะครับ เออ เพราะว่ามัน มันเป็นไม้ที่โอเคอ่ะ โอเค ราคาไม่แพง แล้วก็มันไม่ค่อยมีคนสนใจมันเลยเนาะ เออ ก็สีมันก็สวยด้วยนะครับ แม่บ้านตีก็ค่อนข้างชอบนะตัวนี้ เพราะว่าสีสวยนะครับ ตีอะไรก็เข้ามือไปหมดเนาะ มาเริ่มที่สเปคกันเลยดีกว่า สเปคคร่าวๆของมันเนี่ย มันก็จะเป็นหัวเบานะครับ แต่พอตีแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหัวหนักนะ หรืออาจจะเป็นหัวเบาแหละ แต่ก้านมันอ่อนนะครับ ก้านมันจะอ่อนกว่า เบส สิบสอง อ่ะหน่อยหนึ่งนะครับ อืม หน่อยหนึ่งแต่รู้สึกได้เลยนะ อ่อนกว่าในระดับหนึ่งนะครับ ก็หัวเบา balance ของไม้เนี่ย ตอนผมวัดจริงอ่ะ อยู่ที่ประมาณ สองเก้า อืม ประมาณ สองเก้า สองเก้าสอง ถึง สองเก้าห้า ประมาณเนี้ย มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยเบาเนาะ เออ แต่หัวมันมีน้ำหนักอยู่นะ สำหรับตัวตัวผมอะ ถ้าไม่ได้ดูสเปคนะครับ แล้วก็มี สาม ยู กับ สี่ ยู นะครับ ก็ขึ้นได้ ยี่สิบแปด ปอนด์กับ ยี่สิบหก ปอนด์ตามลำดับเนาะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันสเปคมันจะคล้ายๆกับ บี เอส สิบสอง ที่หัวเบาลงนะครับ แล้วก็ก้านอ่อนลงเนาะ ถ้าดูจากสเปคเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าก้านนะมันอ่อนลงจริง แต่หัวมันมีน้ำหนักขึ้นนะครับ อาจจะเพราะมีมีเทคโนโลยีบางอย่างที่อยู่ในนี้เนาะ ที่อยู่ในเฟรมนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังต่อไปเลยเนาะ อันดับแรกนะครับ ตัวเทคโนโลยีเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกับ บี เอส สิบสอง เท่าไหร่นะครับ ก็จะมี Sword Frame แหละ แน่ๆแหละ ของประจำ Brave Sword นะครับ แล้วก็ Inner Wave แล้วก็ Nanotech นะครับ คือคุณสมบัติในการตีลูกหรือการส่งลูกอะไรเงี้ย มันจะคล้ายๆกับ บี เอส สิบสอง เลยนะครับ ก็คือตามสไตล์ Brave Sword เนาะ แต่มันจะไม่มีไอตัวช็อกโกแลตไอตัวที่ทำให้ feel มันนุ่มขึ้นแล้วก็บางขึ้นอะไรเงี้ย นะครับ ก็จะไม่มีตัวนั้นไป ซึ่ง feel ตีตัวนี้มันก็จะแข็งๆกว่าตึงๆกว่าจริงๆนะครับ แต่ด้วยความที่ก้านมันอ่อนกว่าเนาะ มันก็มันในคุณภาพลูกอ่ะ มันแสดงประสิทธิภาพของไม้ก้านอ่อนอ่ะ แต่ใน feel ตีอ่ะมันออกแข็งๆแค่นั้นเองนะครับเนาะ อธิบายไงดี ก็คือ feel feel มันแข็ง แต่คุณภาพลูกมันก็เป็นตามสเปคไม้นะครับ อืม แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะ ไอตัว หนึ่งหกเก้า เนี่ย มันจะมีมวลแล้วก็มีความแข็งทั้งก้านแล้วก็ทั้ง frame เลยเนี่ย มันมีความแข็งแรงมากกว่า บี เอส สิบสอง นะครับ ใครที่ไม่ค่อยชอบว่า บี เอส สิบสอง เนี่ยมันไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะ ไม้ตัวนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ผมเห็นในสเปคเนี่ยมันมีอยู่ที่หนึ่งเนาะ ก็คือใน frame เนี่ยมันจะใส่ตัว E Titanium ไปด้วยนะครับ ก็น่าจะเพิ่มในเรื่องของน้ำหนักที่ลงไปที่หัวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยน้ำหนักมันลงไปที่หัวจริงๆนะ ถึงว่าสเปค สเปคมันจะแบบหัวเบาอ่ะ เออ แต่น้ำหนักมันลงไปที่หัวจริงๆ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับ คือไอตัว frame เนี่ย ไอตัวความแหลมหรือว่าตัวความหนาอะไรเนี่ย มันจะหนากว่า บี เอส สิบสอง นะครับ แล้วก็ความแข็ง ความแข็งแรงเนี่ยมากกว่าแน่ๆนะครับ เออ ความแข็งอะถ้าจับแล้วรู้เลยว่าตัวเนี้ยจะไม่กลวงนะครับ แล้วก็ที่เห็นคร่าวๆเนี่ยคือหน้าไม้จะแคบกว่านะครับ ก็โดยรวมแล้วไม้นี้ก็จะออกคล้ายๆ บี เอส สิบสอง อะ ตอน ตอนส่งลูกนะ คุณภาพลูกนะ จะเป็น บี เอส สิบสอง ที่ก้านอ่อนนะครับ แต่ feel ตีอะจะแข็งกว่าประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้แข็งกว่า บี เอส สิบสอง มากมายขนาดไหนนะครับ ก็คือนิดนึงอะ แต่ก็รู้สึกได้เนาะ แต่สีมันก็สวยดีนะครับ รูปลักษณ์อะไรเนี่ยคล้ายๆกับ เบรฟ สิบสอง เลย มันก็คือ Brave Sport นั่นแหละ เออ แล้วที่สำคัญคือมันผมชอบตรงที่มันมีแบบพวก Inner Wave พวก Nanotech อะไรมาด้วยอะ ถึงว่ามันจะไม่มีช็อกโกแลตก็เถอะนะครับ ก็ต่อมาก็ฟังการตีทดสอบเลยเนาะ ก็ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นสียูนะครับ ขึ้นเอ็นก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มั้ง ผมจำไม่ได้แล้ว ไม้นี้เป็นไม้ที่แม่บ้านใช้นะครับ ก็เอามาลองตีอีกแล้ว เออ ก็เขาชอบไม้ไหน ผมคิดว่าไม้นั้นมันมีความ simple นะครับ ก็เลยเอามาลองตีบ้างก็ ก็จริงนะครับ ไม้นี้มีความ simple เนาะ มาที่อันดับแรกเลยนะครับ ลูกเสิร์ฟเนาะ ลูกเสิร์ฟก็ธรรมดานะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถึงไม้มันก้านอ่อนอะแต่มันยังมี มันยังมี flex point ที่ไม่ได้สูงมากนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ก้านมันก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่อนมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบตัวเนี้ยกับ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ อะ ตัวเนี้ยก็ผมคิดว่ายังแข็งกว่า เจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะ ของ วี เอส อะ วี เอส Ultra Woven เจ็ดสิบ เอ็กซ์ อะ เออ นะครับ แต่ในเรื่องของการสปริงเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้าง สปริงและ feel ดีกว่าเนาะมันไม่ไม่ยวบเท่า เจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะครับอืม มันก็เลยลูกเสิร์ฟก็ธรรมดานะครับ แตะเข้าไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ผลักไปนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกหยอดนะครับ ลูกหยอดไม้เนี่ยโอเคนะ ถึง ถึงมันจะออกก้านอ่อนแต่มันหยอดนิ่งอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีมันยังมีแรงเด้งอยู่บ้าง แต่ไม่ได้รู้สึกว่ายวบยาบเท่า บี เอส สิบสอง นะครับ มันมีความแข็งของมันอยู่เนาะ แล้วก็มีเหมือนมีน้ำหนักหัวอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนลูกดาดอะ โอเคเนาะ ลูกดาดนี่โอเคเลย ถึงว่าไม้มันจะหน้าไม้ไม่ไวเท่า บี เอส สิบสอง นะครับ แต่ด้วยการดาดและการตีอะผมว่ามันตีง่ายกว่า แล้วก็หน้าไม้แคบอะถ้าใครชินกับไม้พวก Z Force หรือว่าอะไรเงี้ย พวก Power พวก Z Speed แต่หน้าไม้มันแคบลงมาหน่อย แต่อันนี้มันแคบแล้วมันเป็นลูกไข่ด้วยอะ เออ มันก็ทำให้มันตีง่ายขึ้นนะครับ ตีได้ในความเร็วที่ระดับโอเคอยู่นะ แล้วก็แรงผลักที่ออกไปเนี่ยผมว่าดีนะครับ ในการแบบตีเฉยๆนะ ในในแม่บ้านตีหรือว่าคนที่ตีแล้วแบบไม่ได้ใช้ข้อมืออะไรเยอะอะไรเงี้ย ไม่ได้กระแทกลูก ไม่ได้ แบบผลักลูกเคาะลูกอะไรเงี้ย ในการตีดาดสวนไปอะไรเงี้ย โอเคนะครับ ดีเลยใช้ได้อยู่นะเออ แล้วก็เกมรับเนี่ยก็โอเคนะครับ เกมรับเนี่ยโอเคมากๆนะครับอืมดีดดีนะครับ turn ลูกกลับไปได้ดี วางน้ำหนักได้ดีด้วยอ่า ผมคิดว่าตัวนี้อันเนี้ย control ดีกว่า บี เอส สิบสอง ซี ยู นะครับ ในขนาดเท่ากันนะ ต่อมาก็เป็น ลูกเซฟนะครับ ลูกเซฟนี่ทำได้ไม่ยากเนาะ มันมีมันมีแรงส่งจากก้านแล้วก็หัวอยู่แล้วอะ มันตีง่ายนะครับ มันตีง่ายกว่า บี เอส สิบสอง อะถ้าพูดตรงๆอะใน สี่ ยู นะครับ แต่ความรู้สึกมันจะแข็งกว่าเท่านั้นเองเนาะ ต่อมาก็เป็นลูกตบนะครับ ลูกตบแบบผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นไฮไลท์นะครับ อาจจะไม่ใช่ลูกดาดตามสไตล์ บี เอส สิบสอง เนาะ ถ้าถ้าเทียบกับ Brave Sword เนี่ย ตัว บี เอส สิบสอง แล้วก็เทียบกับตัวเนี้ย ผมว่าตัวเนี้ยตบได้ดีพอๆกับ บี เอส สิบเอ็ด เลยนะเออ มันมีความเฟกของก้านเข้ามาช่วย แล้วก็มีน้ำหนักหัวนะครับ มันเป็นแล้วก็หน้าไม้แคบด้วย มันทำให้ถึงมันจะมี inner wave ก็ตามเนี่ย sweet spot เนี่ย มันก็เหมือนแคบลงแล้วก็มีการ ปะทะมีแรง Impact ได้ดีขึ้น เหมือนพวก Z Force เหมือนพวก Z Slash อะไรอย่างเงี้ย หน้าไม้แคบนะครับ ทำให้ในการตบเนี่ย ไม้เนี่ยผมคิดว่าโอเคนะ feel แน่นนะ feel แน่นเลย ไม่รู้สึกโคลงเคงนะครับ หน้าไม้ไม่ได้รู้สึกสั่นแบบ บี เอส สิบสอง แล้ว ก้านช่วยดีดหัวมีน้ำหนัก ผมว่าโอ้โห ลูกใช้แรงของไม้เนี่ย โอเคนะ <laughs> ในไม้ในไม้สาย speed นะครับ แล้วก็ feel มันก็จะแน่นๆ แข็งๆกว่า บี เอส สิบสอง แค่นั้นเองเนาะ อืม ก็ถือว่าเข้าสเปคตามที่ผมดูไว้ตอนแรกนะ เพราะว่าผมอยากได้ไม้ที่แบบ อ่ะ ไหนๆ บี เอส สิบสอง มันก็ประมาณกลางๆแล้วใช่ไหม มันไปไม่สุดใช่ไหมอ่ะ ลองไปสุดสักทางดูซิ อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ก็เป็นก้านที่อ่อนลงเนาะ ก็ไปสุดเลย ผมคิดว่ามันเป็นคงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ ลูกเคาะลูกอะไรเนี่ยมันคงไม่เท่า บี เอส สิบสอง นะครับ ลูกแยบลูกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นลูกใช้แขนหรือลูกใช้ power อะไรเงี้ย ผลักๆไปเลยหรือว่าตีกับ ลูกดาดก็ใช้แขน ลูกเทิร์นกลับเนี่ยก็ใช้แขนยกขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็ลูกตบลูกเซฟอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้น ซึ่งผลมันก็ออกมามันก็ ทำได้ง่ายแล้วก็ดีขึ้นกว่านั้นจริงๆนะครับ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าอันนี้เป็นข้อเสียนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะ ก็คือ feel มันแข็งขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง นะครับ มันเลยทำให้มีความมั่นใจในการตีมากขึ้นเนาะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียคือมัน feel มันแข็งขึ้นก็จริง แต่น้ำหนักมันก็ดูเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มันก็จะมีความหน่วงที่หัวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยก้านมันอ่อนด้วยเนาะ แต่ด้วยการส่งแรงเนี่ยมันโอเคกว่า บี เอส สิบสอง นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบเนาะ แล้วก็สีด้วยเนาะ สีเนี่ยแบบ อืม ไม่แพ้กันเลยนะครับ ไม่แพ้กันกับ บี เอส สิบสอง เลย บี เอส สิบสอง เนี่ยน่าจะเป็นแบบผู้ชายหน่อยนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบสีนี้เลยนะ เออ ส่วนตัวผมก็ยังชอบนะ สีเนี้ยมัน มันม่วงดีอะ มัน มันสะใจดีอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ไอตัว Brave Sword หนึ่งหกเก้า เนี่ยเป็นไม้ บี เอส สิบสอง ที่แข็งขึ้นนะครับ รู้สึกแข็งขึ้น หน้าไม้แคบลงนะครับ ความไวก็ช้าลงนิดหนึ่งนะครับ แต่ก้านอ่อน ก้านอ่อนกว่า แล้วก็หัวมีน้ำหนักมากกว่า เล่นเกมที่เป็น power เกมบุก เกมใช้วงสวิงอะไรเงี้ย ได้ง่ายกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับ น้ำหนักทิ้งที่หัวมากกว่าเนาะ แล้วก็สีเนี่ย สีม่วงนะครับ อืม โอเคด้วยนะครับ มันเป็นไม้ที่ไม่ได้เป็นไม้ ไวขนาดนั้นอย่าง บี เอส สิบสอง นะครับ ถ้าเทียบกับ บี เอส สิบสอง นะ แต่ถ้าเทียบกับไม้อื่นอ่ะ มันก็ยังมีความไวอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ไวขนาด บี เอส สิบสอง แค่นั้นเองนะครับ ผมคิดว่ามันเรียกว่ามันเป็นไม้ที่คล่องตัวดีกว่า แต่มันได้พลังที่ บี เอส สิบสอง เนี่ยมันทำหายไปเนี่ยกลับคืนมาเนาะ ตรงนี้ผมก็ชอบมันนะครับ ชอบมันในส่วนนี้มากกว่า ก็จบเท่านี้ครับ เอามาให้ดูเล่นๆเนาะ หนึ่งหกเก้า นะครับ Brave Sword หนึ่งหกเก้า บี เอส สิบสอง ก้านอ่อนนะครับ น่าจะมีคนหลายคนเคยใช้นะ ถ้า ถ้าผมไม่รู้ว่าในยุคนั้นมันมีคนใช้มากมายขนาดไหนนะครับ อันเนี้ย เออ แต่สีมันก็สวยดีนะครับ มือสองก็พอหาได้เนาะ มันก็ มีน่าจะล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้มั้งครับ คล้ายๆเห็นขายอยู่ แล้วก็ ไอตัวที่ ซื้อมาอีกไม้หนึ่งอ่ะ ผมก็ไปได้มาจากร้านมือหนึ่งที่เขาเป็น สต็อกค้างเนาะ เพราะว่า แม่บ้านเขาอยากได้นะครับ อืม ไอตัวเนี้ยมันก็จะ มันก็จะออกแข็งๆ แล้วก็ มีเอกลักษณ์ของ Brave Sword อะใกล้เคียง บี เอส สิบสอง มากกว่าไอตัวที่เป็นรหัสสี่หลักเนาะ อย่างเช่น Brave Sword หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็น อะไรเงี้ย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ อะไรเงี้ย ตัวพวกนั้นน่ะจะเป็นความเบาไปเลยเนาะ เป็นเบาแล้วก็กลวงซะมากกว่านะครับ ก็จะตีง่ายเหมือนกันแหละ แต่แรงส่งมันไม่ค่อยเยอะนะครับ เอกลักษณ์ของ Brave Sword เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ความไวเนาะ ไอตัวรหัสสามหลักเนี่ย หนึ่งหกเก้า หนึ่ง อะไรเนี่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือว่าอะไรเนี่ย มันยังเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ ยังมีเอกลักษณ์ของ Brave Sword อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นไม้กลางๆเนาะ เอาละครับ วันนี้ก็จบรีวิว Victor บี เอส สิบสอง ไม่ใช่ Victor Brave Sword หนึ่งหกเก้า ไว้เท่านี้นะครับ เออ ก็เป็นไม้ที่สวยดี เอามาให้ดูเล่นๆนะครับ ก็เจอกันใหม่ไม้หน้านะครับ สวัสดีครับ